ตอนที่สอง เฮ้ย เจออะไรบ้างนะ
เฮเร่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  จากหนึ่งสวยพี่สวย
นี่ระวังตัวด้วยละซอมบี้เต็มหมกเลยนะ
เออ ได้เลยได้เลยเฮ้ย
ขายเม่งให้หมดเลย รวยแน่เรา
เฮ้ยเอ๊ะอุ๊ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าตามมาเจ้าซอมบี้
เฮ้ยเบคอน ตายชัดซอมบี้
หืม เฮ้อะไรนี่
เฮ้ยต่อต่อเอาหมวกหาย เอาอยู่นี่ไง เออคือว่า หนูเขินอะ
เอ้ย น่ารักนะเนี่ย
ทำไมนายไม่สู้กลับเลยอะ
เออ คือว่าเขาน่ารักเกินไปอะครับ
กูจะท้อกับมึงจริงๆ
เอาเพื่อนของฉันกลับคืนมานะ ห้องตาย
น้ำมันหมดแล้วอะ
อยู่ที่นี้นะเข้าใจไหม
เออได้ครับได้ครับ เฮ้ย รู้สึกเหงาจริงๆแฮะ มืดตื้อๆเลย เอ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย
เบคอนหายตัวไป
เออ เออ ที่นี่ที่ไหน เฮ้ย
ไงผัวจ้า
ตัวอะไรนี่ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
มาเป็นผัวหนูชะเธอ
เฮ้ย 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 อะไรนี่ งานแต่งงานเหรอ โอ้โห อลังการเหลือเกิน อือหือ โอ้ย